สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน มาพบพ้อ กับนิดสาวอุบลในต่างแดน อีกตามเคยจ้ะ ในมุมเก่ามุมเดิมนะคะ อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่แต่งตัวไปทำงานแล้วก็ เป็นมุมเดียวเนาะ ที่มันมีแสงสว่างก็เลย ใส่มุมนี้เป็นที่แต่งตัวจ้ะ ก็กำลังจะแต่งตัวไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะมื้อนี้จะมาประเด็น ที่ บางคน กะ มาคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะว่า อิหยังเรื่องที่ โพสต์ที่ข้อยลงไปว่า สิหย่ากับสามี2 รอบภายใน7 เดือนเนาะผู้ลางคนบ่ฮู้ก็สิ มาอ่านเบิ่งหัวข้อก็สิว่าโอ๊ยอีนี่แบบว่า ไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมอะไรเข้าหาเขาคือแบบว่าเอาแต่ใจเจ้าของก็สิคิดว่าจั่งซี้เนาะ คลิปวิดีโอนี้สิมาเว้าสู่ฟังจ้ะก็บ่อยากสิมาเว้าหลายใหญ่ห่างบ่อยากสิมาเว้าเรื่องครอบครัวเจ้าของให้คนอื่นฟังมันก็ บ่ได้ถือว่าเป็นการดีเพราะว่า เว้าไปก็ ถูกเว้าคือเก่าบ่เว้าก็ถูกเว้าคือเก่าก็แค่สิมาเว้านิดหน่อยๆเนาะอธิบายสู่ฟัง เพราะว่า มาเฮ็ด YouTube แล้วก็ต้อง อันใดที่มันคาราคาซังอันใดที่ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรับฟังแล้วบ่เข้าใจเฮาเฮาก็อยากมาเว้าเฮาก็อยากออกมาอธิบายสู่ฟังเนาะ สิเว้าสู่ฟังว่าที่ว่าอยู่กับสามีมา7 เดือนไปหย่าคือว่า ข้อยนี่พยายามแล้วจ้ะ พยายามที่สุดคือว่าข้อยนี่เป็นคนใจเย็นที่สุดในโลกแล้วบ่มีผู้ใดสิใจเย็นเท่าข้อย คิดว่านะ พยายามปรับตัวกับสามีพยายามปรับพยายามเข้าใจเขาตลอดแต่ว่าเขาบ่ยอมปรับจ้ะ เขาสิเป็นคนเป็นลูกชายเดี่ยว คล้ายๆว่าพ่อแม่เอาแต่ใจเอาใจแต่เจ้าของแต่น้อยคือว่าฝรั่งอเมริกาก็สิรู้อยู่เนาะส่วนมาก จะเป็นแบบว่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ชอบเถียงชอบอะไรคือฉันถูกหมดถึงแม้ว่าเขาจะผิดก็ตาม ส่วนมาก สามีข้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นจ้ะ ก็บ่อยากมาเว้าพื้นเขาดอกจ้ะหาบ่มาเว้าหมู่เจ้าก็สิบ่เข้าใจก็สิว่าแต่ข้อยบ่ดีเนาะ ก็คือว่าทุกอย่าง ทะเลาะกันคือว่าเขาเอาแต่ใจเจ้าของพี่น้อง ทุกเรื่องแม้กระทั่ง อาหารการกินทุกอย่าง อันนี้คือว่า เป็นหยังเธอคือต้องกินข้าว กินข้าวเพื่ออะไร เรื่องแค่นี้ก็ต้องมาเป็นทะเลาะถกเถียงกัน เขาว่าบ่ต้อง กินข้าวน่ะมันบ่มีประโยชน์ เขาว่าจั่งซั้น เอาอันนี้คือว่ายกตัวอย่างเนาะ เขาว่าไปกินอาหารบ้านเขาแบบพวกเนื้อพวกสัตว์พวกขนมปังจะมีประโยชน์หลายกว่า ยกตัวอย่าง อันนี้คือว่ายกตัวอย่าง เขาบ่เข้าใจคือว่า เมืองไทยกับ บ้านเขาเป็นแบบใด เขาบ่เข้าใจคือว่าเขาเอาความคิดเจ้าของเป็นหลักเนาะจ้ะ อันนี้คือว่ายกตัวอย่างเฉยๆนะ อย่าไปเว้าถึงกระตุกกระตากไปไกลเด้อจ้ะ มันก็มีอีกหลายๆเรื่อง ที่เฮาทะเลาะกัน ที่เขาเอาความคิดเจ้าของ เป็นหลักฉันถูกทุกอย่างเนาะ แม้กระทั่ง การกินการทุกอย่าง เขาจะเอามาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา เพราะว่าเขา ถือว่าข้อยมาอยู่กับเขา เฮาก็ต้องเฮ็ดตามเขา ข้อยก็พยายามปรับตัวแล้วจ้ะพี่น้อง พยายามปรับตัวทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเขาบ่ยอมปรับ เขาก็ยังเอาแต่ใจเจ้าของ ทุกอย่างเอาแต่ใจตัวเองหมด คือเด็กน้อยพี่น้อง เวลาผิดกันคือว่าเขาจะชอบเถียงให้แบบว่าชนะเฮา ข้อยก็พยายามอธิบายให้เขาฟัง แต่ว่าเขาบ่รับฟัง ไม่สนใจอะไรเลยจ้ะพี่น้อง ไม่สนใจอะไรเลย แม้กระทั่งการทำ อันนี้ล่ะ ทำ YouTube ก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่มาแล้ว ก็เขาว่า อันนี้ยกตัวอย่างอันที่สอง คือ ไม่มีใครที่จะได้รับเงินจาก YouTube ได้รับก็จริง ได้รับเป็นส่วนน้อย ทาง Google นี่คือว่า ไม่ยอมโง่จ่าย เพิ่นว่าจั่งซี้ ถือว่าเอาความคิดเจ้าของเป็นหลัก เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ในโลกโซเชียล เพิ่นก็สิบ่รู้ว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ไปอยู่ในโลกกว้างขนาดนั้น แค่เพิ่นอยู่ในโลกแคบๆอะ เพิ่นบ่ได้ศึกษามา ก็เอามาเป็นเรื่องทะเลาะ ข้อยก็อธิบายสู่ฟัง ก็ยังไงฉันก็ไม่รับฟังเธอ ฉันจะไม่รับฟังเธอ คือฉันพูดแล้ว ความคิดของฉันถูก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็มาเว้าสู่ฟัง ก็เลยเป็นปัญหาทะเลาะกัน เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นปัญหา เป็นเฮ็ดให้เรื่องใหญ่หลายเรื่องหลายราว คือว่าเขาเอาแต่ใจเจ้าของจ้ะพี่น้อง กะในรอบที่สองที่ชวนกันไปหย่านี่ก็คือว่าดีขึ้น ดีขึ้นคือว่าหยังวะติ ดีที่ว่าข้อยชวนเขาไปหย่า เพราะว่า เฮ็ดให้เขานิสัยเปลี่ยนจ้ะพี่น้อง คือว่าเขาคิดได้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกัน เพราะว่าเรื่องเล็กน้อยที่เขามาเว้า มันเป็นเรื่องที่ ทุกอย่างคือเขาพูดขึ้นก่อนบ่แม่นข้อยพี่น้อง เรื่องที่ทะเลาะกันมีแต่เขาเว้าขึ้นก่อน เรื่องเล็กน้อยเว้าขึ้นก่อนเฮ็ดให้มาเป็นเหตุชนวนให้ทะเลาะกัน เขาก็เลยคิดได้ เขาก็เลยมาฉุกคิดว่า สาเหตุที่ทำให้เราทะเลาะกันเรื่องอิหยัง กะทุกมื้อนี้ถือว่าดีมากๆ นิสัยเขาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คือยอมรับฟังเฮาหลายขึ้น คือว่าต่างคนต่างยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน จากเมื่อก่อนเขาสิบ่ยอมรับความคิดเห็นของข้อยเลยจ้ะพี่น้อง คือว่าเอาแต่ใจเจ้าของ ทุกมื้อนี้ดีขึ้นพี่น้อง ดีขึ้นมากๆ ดีขึ้นมากๆเลย เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นล่ะ สิมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งใดที่ว่าข้อยชวนเขาไปหย่าสองรอบ บ่แม่นว่าข้อยเอาแต่ใจเจ้าของบ่ปรับโต อันนี้มันคือว่า กับเขา เขาบ่ยอมปรับโต ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆ เนาะ แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆ เนาะ กำลังสิแต่งตัวไปเฮ็ดงาน มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ